ยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันเนาะ ส่วนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยจ้าเพื่อน ต้มลวกแจ่วป่นได้ทุกอย่างเลยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆออนจันดีแก้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะอันนี้ยังบ่ถึงออนจันดีแก้วก็มาถ่ายทำ มาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆค่ะพี่น้องคะถึงอาทิตย์เด้อค่ะพี่น้องงามขนาดนี้เห็นบอจ้าสวยงามมากเลยค่ะ สวยเดี๋ยวก็มาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันค่ะรดน้ำเสร็จแล้วจ้าเปิดสปริงเกอร์ใส่เสร็จแล้วก็ปิดแล้วนะจ้า นี่อันจันดีแก้วกันเลยสวยงามบอจ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยสวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบสวยงามบอจ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยสวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบสวยงามๆเลยค่ะเราปลูกเยอะเหมือนกันนะจ้านี่เห็นบอกค่ะปลูกเยอะเลยนะคะอันนี้คือสวนตะเกียบนะคะ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมสวยงามมากเลยค่ะ นี่ ปลูกอยู่นาเหมือนเดิมเลยจ้าเพื่อนๆปลูกอยู่นาเหมือนเดิมนะคะ อันจันดีแก้วกันเลยนี่ มีแต่สวยๆงามๆเนาะอันจันดีสวยงามมากเลยค่ะ นี่ ปลูกอยู่นาเหมือนเดิมเลยจ้าเพื่อนๆปลูกอยู่นาเหมือนเดิมนะคะ อันจันดีแก้วกันเลยอันนี้ปลูกตะเกียบค่ะตะเกียบที่เรากินกับปนกับแจวได้นะคะเก็บหมากค่ะ ตะเกียบเก็บหมากนะคะตะเกียบขี ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะคลิปนี้ออนจันดีแก้วจะขอจุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าสวยงามบ่จ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยสวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบสวยงามมากเลยนะคะ มาเยี่ยมมาชมเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อัปเดตสวนกระเจี๊ยบนะคะสวัสดีจ้า อันนี้ปลูกตะเกียบค่ะตะเกียบที่เรากินกับปนกับแจวได้นะคะเก็บหมากค่ะ ตะเกียบเก็บหมากนะคะตะเกียบเขียวค่ะอันนี้เป็นตะเกียบเขียวนะคะ กินกับตำป่นน้ำพริกปลาทู อร่อยได้เลยนะคะสวยงามบ่จ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยสวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบกันคลิปหน้าเด้อจ้า อัปเดตสวนกระเจี๊ยบนะคะสวัสดีจ้า ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ออนจันดีแก้วจะขอจุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้าพ่อออนจันดีแก้วก็มาถ่ายทำมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆค่ะพี่น้องคะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็สบายนะจ๊ะเพื่อนๆบ่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือครบเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆนะคะทำแบบสบายๆเลยจากนี่ส่วนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ นี่โตเร็วจ้ะใหญ่เร็วมากเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยจ้ะ เพราะว่าตะเกียบนี่ก็ได้ราคาดีเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆได้ราคาดีเหมือนกันค่ะ คนต้องการเยอะเลยนะคะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็สบายนะจ๊ะเพื่อนๆบ่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือครบเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆนะคะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็สบายนะจ๊ะเพื่อนๆบ่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือครบเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆนะคะ เอ้ยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันเนาะ ส่วนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนค่ะมันจันดีแก้วก็มาถ่ายทำ มาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน พามาชมสวนตะเกียบเด้อจ้าอันนี้ตะเกียบนะคะ สวนตะเกียบเขียวค่ะ อันนี้เป็นตะเกียบเขียวนะคะ กินกับตำป่นน้ำพริกปลาทู อร่อยได้เลยนะคะทำแบบสบายๆเลยจากนี่สวนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ นี่โตเร็วจ้ะใหญ่เร็วมากเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ย ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ออนจันดีแก้วจะขอจุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้าสวยงามบ่จ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลย สวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบให้ชมนะคะ ก็จะเปิดเป็นน้ำสปริงเกอร์เลยนะคะบ่ต้องลำบากใส่บัวรดเนาะ ถ้ายามเขาจะมารดก็เปิดสปริงเกอร์เลย ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ออนจันดีแก้วจะขอจุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้าเขียวค่ะ อันนี้เป็นตะเกียบเขียวนะคะ กินกับตำป่นน้ำพริกปลาทู อร่อยได้เลยนะคะให้ชมนะคะ ก็จะเปิดเป็นน้ำสปริงเกอร์เลยนะคะบ่ต้องลำบากใส่บัวรดเนาะ ถ้ายามเขาจะมารดก็เปิดสปริงเกอร์เลยสวยงามๆเลยค่ะ เราปลูกเยอะเหมือนกันนะจ้านี่เห็นบอกค่ะปลูกเยอะเลยนะคะ อันนี้คือสวนตะเกียบนะคะ พาเพื่อนๆมาเยี่ยม สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน พามาชมสวนตะเกียบเด้อจ้า อันนี้ตะเกียบนะคะ สวนตะเกียบสวนอันนี้ปลูกตะเกียบค่ะ ตะเกียบที่เรากินกับปนกับแจวได้นะคะ เก็บหมากค่ะ ตะเกียบเก็บหมากนะคะ ตะเกียบพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อัปเดตสวนกระเจี๊ยบนะคะ สวัสดีจ้า มันจันดีแก้วก็มาถ่ายทำมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆค่ะพี่น้องคะถึงอาทิตย์เด้อค่ะพี่น้องงามขนาดนี้เห็นบอจ้าสวยงามมากเลยค่ะ สวย มันจันดีแก้วก็มาถ่ายทำมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆค่ะพี่น้องคะ นี่ มีแต่สวยๆงามๆเนาะอันจันดีเพื่อนสวยงามมากเลยนะคะ มาเยี่ยมมาชมเด้อเก็บสวยๆงามๆจ้า ทำเยอะเลยนะคะ ทำเยอะเลยเด้อสวนตะเกียบค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้าออนจันดีแก้วเอามา ถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะคะคลิปนี้ออนจันดีแก้วจะขอจุดไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน พามาชมสวนตะเกียบเด้อจ้าอันนี้ตะเกียบนะคะ สวนตะเกียบสวน ต้มลวกแจ่วป่นได้ทุกอย่างเลยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆออนจันดีแก้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะอันนี้ยังบ่ถึงอันนี้ปลูกตะเกียบค่ะตะเกียบที่เรากินกับปนกับแจวได้นะคะเก็บหมากค่ะ ตะเกียบเก็บหมากนะคะตะเกียบขี จ้ะ เพราะว่าตะเกียบนี่ก็ได้ราคาดีเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆได้ราคาดีเหมือนกันค่ะคนต้องการเยอะเลยนะคะเก็บสวยๆงามๆจ้า ทำเยอะเลยนะคะ ทำเยอะเลยเด้อสวนตะเกียบค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้าออนจันดีแก้วออกมาสวยงามบ่จ้าพี่น้อง ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยสวยงามขนาดนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตะเกียบสวยๆงามๆจ้าทำเยอะเลยนะคะ ทำเยอะเลยเด้อสวนตะเกียบค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้าออนจันดีแก้วเอามาเร็วมากเลยนะคะ นี่เป็นสวนตะเกียบนะคะ ตะเกียบเขียวเด้อจ้าใหญ่เร็วมากแป๊บเดียวก็ได้เก็บผลค่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อัปเดตสวนกระเจี๊ยบนะคะสวัสดีจ้า ต้มลวกแจ่วป่นได้ทุกอย่างเลย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆออนจันดีแก้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ อันนี้ยังบ่ถึงเร็วมากเลยนะคะ นี่เป็นสวนตะเกียบนะคะ ตะเกียบเขียวเด้อจ้าใหญ่เลี้ยวมากแป๊บเดียวก็ได้เก็บผลค่ะ ถึงอาทิตย์เด้อค่ะ พี่น้องงามขนาดนี้เห็นบอจ้าสวยงามมากเลยค่ะ สวยเพื่อนสวยงามมากเลยนะคะ มาเยี่ยมมาชมเด้อทำแบบสบายๆเลยจากมีสวนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ นี่โตเร็วจ้าใหญ่เร็วมากเลยค่ะ เพื่อนๆใหญ่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็สบายนะจ้าเพื่อนๆบ่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือครบเนาะ ทำง่ายทำแบบสบายๆนะคะให้ชมนะคะ ก็จะเปิดเป็นน้ำสปริงเกอร์เลยนะคะบ่ต้องลำบากใส่บัวรดเนาะ ถ้ายามเขาจะมาลดก็เปิดสปริงเกอร์เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันเนาะ ส่วนตะเกียบนะคะ สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนเกียบก็มาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันค่ะรดน้ำเสร็จแล้วจ้าเปิดสปริงเกอร์ใส่เสร็จแล้วก็ปิดแล้วนะจ๊ะ